วันที่ 27 มิถุนายน 2567 นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี คณะกรรมการตรวจรับพัสดุ ลงพื้นที่ตรวจรับงานจ้าง โครงการปรับปรุงถนนแอสฟัลท์ติกคอนกรีต จากป้อมสายตรวจตำรวจชุมชนตำบลห้วยไผ่ เชื่อมต่อหมู่ที่ 6 ตำบลหินกอง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี ขนาดผิวจราจรกว้าง 8 เมตร ยาว 2,290 เมตร หนา 0.05 เมตร รวมพื้นที่ผิวจราจร 18,320 ตารางเมตร ทั้งนี้ถนนเส้นดังกล่าวมีประชาชนใช้เส้นทางสัญจรผ่านไปมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้เชื่อมต่อระหว่างตำบลห้วยไผ่ กับตำบลหินกองหมู่ที่ 6 เป็นภารกิจที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จะต้องดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ความรับผิดชอบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดราชบุรี